ผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่หกเมษายน ก่อนอื่นขอรบกวนเมตตากดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยทุกงวดนะครับ
ผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่หกเมษายนเลขห้าตัวตรงออก สองแปดเจ็ดสี่เจ็ด สองแปดเจ็ดสี่เจ็ด เลขสามตัวบนออกเจ็ดสี่เจ็ด เจ็ดสี่เจ็ด เลขสองตัวบนออกสี่เจ็ด สี่เจ็ด เลขสองตัวล่างออกเจ็ดสาม เจ็ดสาม เจ็ดสามฟังอีกครั้งนะครับผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่หกเมษายนเลขสามตัวบนออกเจ็ดสี่เจ็ดเลขสองตัวบนออกสี่เจ็ดเลขสองตัวล่างออกเจ็ดสาม เจ็ดสามครับ